เสียงลมหวีดหวิวดังลอดเข้ามาในความมืด เงาของต้นไม้ริมลำห้วย ทอดยาวราวกับแขนปีศาจที่กำลังเอื้อมมาคว้าใครสักคน ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดกระบี่ มีความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ความเชื่อเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนห้วยน้ำขาว ต้นตะเคียนทองอายุหลายร้อยปีที่ถูกโค่นลงเมื่อร้อยกว่าปีก่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำสาป ตำนานเล่าว่า หลังการโค่นเพียงไม่กี่วัน คนงานหลายคนตายอย่างลึกลับ บางคนจมน้ำตายทั้งที่ว่ายน้ำแข็ง บางคนถูกพบแข็งเกร็ง เหมือนถูกรัดด้วยเส้นผมที่มองไม่เห็น ชาวบ้านต่างเชื่อว่า เจ้าแม่ตะเคียนไม่พอใจ จึงนำซากไม้ไปฝังน้ำไว้ในห้วย และสร้างศาลเล็กๆ ริมตลิ่งเพื่อขอขมา นับแต่นั้นมาศาลแห่งนี้ก็กลายเป็นทั้งที่สักการะและที่สิงสถิตของวิญญาณตะเคียน หลายคนยังคงเล่าว่า เวลากลางคืนหากจุดธูปไหว้และเอ่ยคำขอพร เจ้าแม่ตะเคียนอาจเข้ามาในฝัน มอบโชคลาภหรือเลขเด็ดให้จริง ๆ แต่ถ้าใครกล้าผิดสัญญาไม่ถวายของตามที่พูดไว้ วิญญาณนั้นจะมาเอาคืนด้วยสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ชีวิตของผู้ที่ลบหลู่ จนทุกวันนี้หากคุณขับรถผ่านห้วยน้ำขาวยามค่ำคืน อย่ามองเงาน้ำให้ชัดเกินไป เพราะคุณอาจเห็นหญิงสาวชุดไทยผมยาว ยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน และถ้าเธอเงยหน้ามามองตรงๆ จงจำไว้ว่า คุณอาจกลายเป็นผู้ถูกเลือกคนต่อไป